สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ยุ้ยพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็จะมาตามหาที่พักอาศัยที่อยู่ย่านนี้กัน และทราบมานะคะว่าแถวนี้เนี่ยเขามีโครงการบ้านน่าอยู่ที่อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะเป็นโครงการอะไรนั้นนะคะ ตามยุ้ยไปดูกันเองเลยดีกว่าไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะยุ้ยก็อยู่ที่ด้านหน้าโครงการเรียบร้อยแล้ว และเดินทางมาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ โครงการที่ยุ้ยพามาชมกันก็คือโครงการเปรมประชาอินดี้ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการทาวน์โฮมคุณภาพ จากบริษัทเปรมประชากรุ๊ปค่ะ ประสบการณ์ทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมายาวนานกว่า 20 ปีด้วย แถมยังได้มีการพัฒนาโครงการบ้านนะคะกว่า 18 โครงการเลย โดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพราะเหตุนี้เองนะคะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แถมโครงการนี้นะคะ นั่นเลยค่ะ อยู่ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้เลย จะดึกแค่ไหนท้องจะร้องแค่ไหนมาได้เลยค่ะ สะดวกสบายจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะ มีตำแหน่งที่ตั้งเป็นไฮไลท์มากมายเลยทีเดียว โดยห่างจากถนนเอเชียไปเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น แถมยังอยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอีกด้วย นอกจากนี้ยังใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ นิคมอุตสาหกรรมนวนคร เดินทางไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้น ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต ก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งด้วย เช่น Big C Lotus โรบินสัน ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค และเซ็นทรัลแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอยุธยาค่ะ และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลราชธานี ครบทุกความต้องการจริง ๆ เลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือซุ้มประตูทางเข้าของโครงการนะคะ ที่ได้ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นดูสวยหรูเลยทีเดียว และที่นี่ค่ะยังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีรปภ.คอยดูแลกันแบบตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แถมยังมีนะคะกล้อง CCTV เนี่ยที่อยู่ตามมุมต่างๆของโครงการกว่า 30 จุดด้วยล่ะค่ะ และลูกบ้านค่ะที่จะเข้าออกโครงการค่ะ ก็จะใช้ระบบคีย์การ์ด ส่วน visitor ที่จะมาภายในโครงการก็ต้องมีการแลกบัตรตามมาตรการของโครงการค่ะ และบริเวณนี้ก็คือลานกิจกรรมของโครงการค่ะที่มีพื้นที่กว่า 1 ไร่เลย แล้วก็มีนะคะเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ ให้เด็กๆ ได้มาออกกำลังกายมาวิ่งเล่นด้วย มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยที่อยู่ในร่มเป็นฟิตเนสให้ได้มาออกกำลังกายทุกวันเลย และบริเวณนะคะพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยเขายังมีการปูหญ้าเทียมค่ะ เพื่อที่จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัย และก็ยังมีทางเดินให้เราได้มาเดินเล่นกันในทุกวันเลยละค่ะ แล้วก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านตัวอย่างค่ะ เราพามาดูกันที่ถนนหลักก่อนโอ้โหคุณผู้ชมคะถนนหลักของโครงการนี้เขากว้างมากจริงๆนะคะ มีความกว้างถึง 16 เมตรเลยทีเดียว รถวิ่งสวนกันสองฝั่งเนี่ยสบายไม่มีแบบชนไม่มีเบียดกันอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูบ้านกันเลยดีกว่าไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะยุ้ยก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่ด้านหน้าบ้านตัวอย่างกันแล้ว เป็นบ้านทาวน์โฮม 1 ชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยอยู่ที่ 65 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถหน้าบ้านนะคะ ได้ 1 คันด้วย ซึ่งคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยมีความกว้างมากเลย จอดรถคันใหญ่ ๆ ได้แบบสบายๆเลย แถมยังมีพื้นที่เหลือด้วย เราสามารถที่จะจัดเป็นมุมนั่งเล่นหน้าบ้านได้อีกด้วยนะคะ และเดี๋ยวตอนนี้ยุ้ยจะพาคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปชมภาพบรรยากาศในบ้านกันดีกว่า ตามเข้าไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศภายในบ้านค่ะ ซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความกว้างและไม่อึดอัดเลย เพราะว่านะคะโครงการนี้เนี่ยคือเขามีการออกแบบดีไซน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะฝ้าเนี่ยพื้นนะคะถึงฝ้ามีความสูงถึง 2.8 เมตรเลย และคุณผู้ชมลองดูสิคะเขามีลูกเล่นเก๋ๆด้วยนั่นก็คือเป็นการ drop ฝ้าค่ะ ซึ่งก็ drop ฝ้าไว้ให้แบบนี้แล้วนะทำให้บ้านเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แถมนะคะใช้เป็นไฟดาวไลท์ค่ะ ติดทั่วบ้านเลย เพิ่มความสว่างและก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวด้วย ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาได้ใช้เป็นกระจกนะคะ ประตูกระจกค่ะบานเลื่อนเนี่ยสามารถที่จะนะคะรับแสงเข้ามาภายในบ้านได้ แล้วก็ใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วย เพราะฉะนั้นก็จะช่วยนะคะลดความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านอีกด้วยนะ ส่วนบริเวณนี้ค่ะ นั่นก็คือโซน living area เป็นโซนนั่งเล่นนั่งพักผ่อนกัน เวลานะคะมีแขกมา เราก็ให้มานั่งพักผ่อนตรงนี้ หรือว่าอยากจะนั่งดูทีวีดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็มุมนี้ของบ้านได้เลยค่ะ จัดวางโซฟาเนี่ยเป็นเซตนะคะ ยาวขนาดใหญ่นั่งได้ประมาณ 3-4 ที่นั่ง บริเวณตรงกลางนี้นะคะ ก็วางเป็นโต๊ะสำหรับวางของต่างๆ ได้ ซึ่งโต๊ะนี้ใหญ่มากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเขามีพื้นที่เยอะจริงๆ และเชื่อมต่อกับโซน living ค่ะ ก็จะเป็นโซน dining เดี๋ยวยุ้ยพาไปดูค่ะ นี่เลยโซน dining ซึ่งโซนนี้นะคะ สามารถที่จะวางโต๊ะขนาดยาวได้ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยวางได้ประมาณ 4 ที่นั่งเลยค่ะ นั่งทานอาหารมุมนี้ได้ แล้วเราอยากจะเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านนะคะ เราก็สามารถออกแบบเป็นนะคะกระจกเพื่อที่จะนะคะทำให้บ้านดูกว้างและก็หรูมาก เหมือนบ้านตัวอย่างแบบนี้เพิ่มเติมได้เลย และเชื่อมต่อกับโซน dining ค่ะ ก็คือพื้นที่บริเวณทางด้านหลังบ้าน ไปดูกันเลยดีกว่านะ นี่ค่ะ พื้นที่ทางด้านหลังบ้านค่ะคุณผู้ชม พื้นที่เขากว้างมากเลยนะคะ อันนี้คือพื้นที่หลังบ้านที่โครงการได้ออกแบบตกแต่งไว้เป็นห้องครัวให้เราได้ชมกันเป็นไอเดียเนาะ ส่วนที่โครงการเขามีให้อยู่แล้วนั้นก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะที่นะคะทำเป็นเคาน์เตอร์ให้ เราสามารถที่จะมานะคะตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติม คือการนะคะติดตู้หรือว่านะคะเป็นหน้าบาน หรือว่าอยากจะนะคะใช้เป็นหินแกรนิตนะคะเป็น top ด้านบนก็ได้ เพิ่มความหรูหราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นตู้ลอยนะคะ ด้านบนนี่ค่ะ เก็บของอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มได้เลย แล้วก็ยังมีนะคะมุมสำหรับนั่งเล่นบริเวณโซนทางด้านหลังด้วยอ่ะโห กว้างมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะทำเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ บริเวณนี้นั่งอ่านหนังสือนั่งจิบชากาแฟได้สบายๆเลย หรือว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นลานซักล้างก็ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะและความพิเศษของบริเวณหลังบ้านเนี่ยโครงการค่ะเขามีการตอกเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านเลย 18 เมตรถึง 2 จุด เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าในอนาคตบ้านจะทรุด หรือถ้าเราอยากจะมีการปรับเปลี่ยนขยับขยายพื้นที่เนี่ยสามารถนะคะที่จะขยับขยายได้สบายเลยค่ะ เอาหลังคามาใส่ปุ๊บนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยล่ะ เก๋ๆเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศของห้องนอน เป็นห้อง master bedroom กันต่อดีกว่า และนี่ค่ะก็คือห้องนอน master bedroom โอ้โห คุณผู้ชมค่ะไม่เล็กไม่เล็ก บอกเลยว่าไม่เล็กจริงๆค่ะ ดูสิคะว่าเตียงเนี่ยสามารถวางแบบ king size นอนกันได้แบบสบายเลยล่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือด้วยนะ ด้านข้างของเตียงค่ะสองฝั่งสองมุมเลย เราสามารถที่จะวางเป็นโต๊ะข้างเตียง หรือว่าจะเป็นโคมไฟเก๋ๆแบบนี้ก็ได้เนาะและพิเศษนะ โครงการนี้เนี่ยเขามีแถมเตียงให้ด้วย มีตู้ให้ด้วย แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้1เครื่องด้วยสำหรับห้องนี้ และที่สำคัญค่ะ ความหรูหราของผ้าม่านแบบนี้เนี่ย โครงการเขาให้เลยนะคะ ฟรี ทั้งหลังค่ะ แค่เก็บกระเป๋าแล้วก็โอนปุ๊บเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องรีบมาจองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วดูสิคะว่าตู้เสื้อผ้าเขาก็ใหญ่มากเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศของห้องน้ำกันบ้างดีกว่า ด้านนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูสิคะว่าสุขภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยคุณภาพดีนะคะ แบรนด์มาตรฐานเลย และความโดดเด่นก็คือกระเบื้องที่ใช้ค่ะ เป็นลาย Limited Edition ด้วยจาก SCG สวยงามดูดีมาก แล้วก็นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะออกแบบนะคะ เป็นตู้กระจกอาบน้ำแบบนี้เอามาติดเพิ่มได้เลยค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนที่2เนอะแต่คุณผู้ชมคะเป็นห้องนอนที่2ที่ไม่เล็กเลยอ่ะ เพราะว่าเขาสามารถวางเตียงไซส์ขนาด king size ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น queen size ก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็มีพื้นที่เหลือค่ะ สามารถ built-in ทำเป็นตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งแต่พื้นจรดเพดาน เพื่อที่จะเก็บของอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆของเราเนี่ยได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือนะคะห้องนอนที่2ที่พามาชมกันเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ บ้านหลังนี้นะคะน่าอยู่จริงๆเลย แล้วก็มีแถมนะคะ ทั้งแอร์เฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ผ้าม่านให้ทั้งหลัง ยังไงคุณผู้ชมต้องรีบมาจองเลยล่ะค่ะ สำหรับโครงการเปรมประชาอินดี้นะคะ เป็นโครงการทาวน์โฮมชั้นเดียวค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 250 ยูนิตเท่านั้นเอง ทำให้โครงการนี้ไม่แออัด และก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยทีเดียว และลูกบ้านส่วนใหญ่ที่นี่นะ ก็เป็นลูกบ้านที่ได้รับการบอกต่อกันมาค่ะ และที่สำคัญค่ะ โครงการนี้นะคะเขาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง แล้วก็นะคะยังมีความพิเศษตรงที่ว่ามีเฟอร์นิเจอร์ให้ มีเครื่องปรับอากาศให้ เพราะฉะนั้นโอนปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะย้ายเข้ามาอยู่ได้ทันที และเป็นโครงการที่สร้างเสร็จก่อนขายด้วยล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจค่ะ ก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาเยี่ยมชมโครงการด้วยตัวเองได้เลย ตั้งแต่ช่วงเวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 18 น.ค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 063-220-3388 และอีกหนึ่งช่องทาง คลิกเข้าไปดูผ่านทาง Facebook ได้เลยค่ะ ที่เปรมประชาอินดี้สำหรับโครงการเปรมประชาอินดี้เป็นโครงการที่น่าอยู่อีกหนึ่งโครงการในย่านอยุธยาเลยสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ โครงการบ้านที่พักอาศัยที่อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอีกมากมายในโซนอยุธยาเนี่ยที่นี่ถือว่าเป็นคำตอบและเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอน ยุ้ยขอฝากโครงการเปรมประชาอินดี้เอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนครั้งหน้ายุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการดีๆที่ไหนกันต่อ ก็ติดตามได้ทางเพจของ inside2home วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ